สวัสดีค่ะแหม่มปวีณา Channel ค่ะ วันนี้แหม่มจะพาทุกท่านนะคะ มาดูยูทูปเบอร์
อะไรนั่นถ่ายวิดีโอ ยูทูบเบอร์น้อยล้านแล้ว
ค่ะยูทูปเบอร์น้อยนะคะยูทูปเบอร์ไฟแรงนะคะไฟแรงมากเป็นที่นิยมมากนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงสวยๆตัวเล็กๆเนี่ยสามารถทำได้เทียบเท่ากับผู้ชายนะคะกับผู้ชายนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาดูน้องมุกนะคะมุกน้อยดั้มซิ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ น้ำซิ่งค่ะ
น้องมุกมีช่องของตัวเองนะคะ ซึ่งเหมือนกันกับแหม่ม Channel แล้วก็ไพโรจน์ Channel เนี่ยค่ะ คุณครูปกรณ์เป็นผู้
เป็นผู้จัดการครับ
แนะนำนะคะเป็นผู้สอนให้ทำยูทูบเบอร์นะคะ
ผู้จัดการ ผู้สอนผู้สอน
แล้วน้องมุกเนี่ยนะคะเป็นช่องที่เติบโตไวมากเลยค่ะ น้องมุกตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วคะ
270,000ค่ะ
270,000นะคะ200,000 subscribe แล้วนะคะ แล้วก็
ไม่ถึงปีนะครับ
ค่ะไม่ถึงปีนะคะทำหลังแหม่มด้วยซ้ำไปแหม่มน่ะ10,000เอง <laughs> 10,000เอง น้องมุกเนี่ยมีความสามารถมากนะคะ ทุกท่านลองเข้าไปดูช่อง channel ของน้องมุกนะคะ มุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ
ติดตามนะครับ
ยอดวิวก็สูง subscribe ก็มากนะคะ น้องมุกขับรถซิ่งเก่งมากเลยนะคะ
เอาเป็นคนที่สวยและมีความสามารถคนก็เลยติดตามเยอะนะครับ
ใช่ค่ะสวยและมีความสามารถนะคะ น้องมุกนอกจากจะขับรถดั้มซิ่งได้เนี่ย น้องก็ยังซ่อมรถได้ด้วย ดูแลรถได้ด้วย น้องมุกตอนนี้เป็นยังไงบ้างรายได้จาก YouTube
ก็ได้ดีอยู่ค่ะ
ค่ะได้ดีอยู่นะ
ได้ดีกว่าวิ่งงาน
ได้ดีกว่าวิ่งงาน
ได้ดีกว่าวิ่งดินอีกค่ะ
นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นรายได้ที่ไหลเข้ามาทุกวันทุกวันนะคะ จากยอดวิวเนาะมันก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างที่จะเป็นแรงใจแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกท่านที่ทำ YouTube นะคะว่าให้เราเนี่ยนะคะ ตั้งอกตั้งใจทำต่อไปนะคะ เหนื่อยก็พักก่อนหายเหนื่อยแล้วเราก็ทำต่อนะคะ น้องมุกก็มีพรสวรรค์มีความสามารถแล้วก็มีความสวยเป็นพิเศษนะคะ วันนี้เนี่ยน้องมุก นำของขวัญนะคะนำกระเช้านะคะมาขอบคุณคุณครูปกรณ์นะคะ วันก่อนแหม่มก็ขอบคุณคุณครูปกรณ์ด้วย
วันก่อนก็พาไปเลี้ยงข้าว
เลี้ยงอาหารส้มตำนะ
วันนี้ก็ส้มตำอีกวันนี้ก็ส้มตำ
เบิกรายได้งวดที่สองนะคะวันนี้น้องมุกเมื่อวานวันเกิดเนาะ
วันนี้ เขาก็พาไปกินส้มตำที่แรกผมว่าจะเลี้ยงเขาเขาไปเลี้ยงผมซะงั้น <laughs> ซะงั้นเลย
ค่ะ เมื่อวานวันเกิดน้องมุกนะคะ น้องมุกก็เลยคิดถึงครูปกรณ์นะคะ ผู้ให้ความรู้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยครูปกรณ์นี่สงสัยจะได้รับเลี้ยงอยู่ตลอดแล้วค่ะ เพราะว่าในโรงเรียนก็มีเป็นสิบสิบช่องนะคะ
ต่อไปครับช่องไหนไม่รู้ก็จะ
รอเหรียญครับ
คุณครูเนี่ยค่ะครูไพโรจน์เบิกหรือยังคะ
ไปเลี้ยง
รออีก3 เหรียญครับ ได้
ใน3 เดือนจะครบ100 เหรียญ
เอาละค่ะทุกท่านนะคะแหม่มก็มาทำคลิปนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะคะ ว่าให้มีมานะทำ YouTube กันต่อไป เพราะมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับรายได้ที่เราจะมีนะคะ มีมาเพิ่มเติมจากงานประจำของเรานะคะ น้องมุกเนี่ยก็รายได้จาก YouTube เนี่ยมากกว่ารายได้ที่ได้จากการขับรถดำด้วยซ้ำไปนะคะ
เป็นงานเรียนก็ได้เยอะ
ขอบคุณน้องมุกมากนะคะค่ะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มด้วยนะคะ
อนาคต
ลาทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ